สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast A to Z รายการที่จะทำให้คุณรู้จักหุ้นตั้งแต่ A ถึง Z วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 19 นะครับ ก็กลับมาพบกันทุกวันเสาร์นะครับ Podcast ที่จะนำข้อมูลของหุ้น แต่ละตัวแต่ละตัวมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงหุ้นตัว S แล้วนะครับ ก็ขอเริ่มเลยนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมีหุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัว S เนี่ยมากถึง 117 ตัวนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมากที่สุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวอักษรเป็นชื่อบริษัทยอดนิยมของ บ้านเราเลยทีเดียวนะครับ 117 ตัวแล้ววันนี้ที่หุ้นที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ คิดว่าเป็นหุ้นที่หลายท่านก็น่าจะ รู้จักแล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือ ตัว บริษัทที่ชื่อว่า Super นั่นเองนะครับ ตัวย่อ SUPER นะครับ Super หรือว่าบริษัท Super Energy Corporation จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้มาดูข้อมูลของ Super กันนะครับ เริ่มต้น ด้วยสารจากประธานกรรมการบริษัทนะครับ ข้อมูลมาจาก รายงานประจำปี 2562 นะครับ คุณจอมทรัพย์โลจายะนะครับ ประธานกรรมการบริษัท Super นะครับ ก็บอกว่าในปี 2562 เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่พัฒนาการของบริษัทดีขึ้นนะครับ มีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับบริษัทนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือการที่บริษัทได้ จัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้า Super Energy นะครับ หรือว่า Super Energy Power Plant Infrastructure Fund นะครับ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ตัวย่อ Super EIF นะครับ SUPER EIF นะครับ แล้วก็ได้ นำมาซึ่งการ จ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้น แล้วก็เอาเงินไปลงทุนในธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายน้ำดิบ น้ำประปาภายใต้บริษัท Super Water นะครับ แล้วก็มีการขยายลงทุนไปยังต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะ ประเทศเวียดนามก็ทำได้เรียบร้อยนะครับ ด้วยโครงการขนาดกว่า 236 เมกะวัตต์ดำเนินการเชิงพาณิชย์ ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมด้วย พลังงานการซื้อปริมาณการขายไฟฟ้าเนี่ย 421 เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็การขยายการลงทุนเนี่ยก็ทำให้รายได้ปี 62 เนี่ยเติบโตขึ้นมาอยู่ที่ 6,245 ล้านบาท ก็ประมาณเติบโตประมาณ 9% จากปี 61 นะครับ แล้วก็ในปี 63 นี้ก็คาดว่ารายได้จะเติบโตราวๆสัก 15-20% นะครับ ซึ่งมีการรับรู้รายได้ของโครงการพลังงาน ไฟฟ้าพลังงานขยะจากจังหวัดพิจิตรขนาด 9 เมกะวัตต์ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยซูเปอร์เนี่ยเป็นธุรกิจสัมปทานที่มุ่งเน้นธุรกิจสาธารณูปโภคที่มีความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายไฟฟ้าการจำหน่ายน้ำดิบน้ำประปานะครับซึ่งเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับโดยอายุสัมปทานแต่ละโครงการเนี่ยยังเหลืออีกกว่า 20 ปีนะครับโดยตอนสิ้นปี 62 เนี่ยบริษัทมี ธุรกิจไฟฟ้า ภายใต้การจัดการของซูเปอร์เนี่ยที่ดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ยกว่า 107 โครงการคิดเป็นกำลังการผลิตรวม 859 เมกะวัตต์โดย ไม่รวมส่วนที่ขายเข้าไปในตัว ซูเปอร์ EIF นะครับ ทั้งนี้เนี่ยตัว ปี 2563 ในบริษัทก็ยังมีโอกาสเติบโตในพลังงานแสงอาทิตย์และก็พลังงานลมในประเทศเวียดนามมากขึ้นนะครับโดยจะ ทำให้มีรายได้เติบโตขึ้นระดับ 20% นะครับแล้วก็ปี 64 เนี่ยคาดหวังรายได้ที่จะก้าวกระโดดจากโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับโดยเฉพาะ โครงการในเวียดนามซึ่งเป็นโครงการที่มีการสร้างลงไปในทะเลหรือที่เรียกว่า offshore wind farm นะครับซึ่ง ก็ได้มีการสำรวจแล้วก็ดำเนินการด้านรากฐานอยู่นะครับ นอกจากนี้เนี่ย ตัว บริษัทที่ทำในส่วนของน้ำดิบน้ำประปาเนี่ยตอนนี้เนี่ย คุณจอมทรัพย์ก็บอกว่าประชาชนเนี่ยเข้าถึงน้ำประปาจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้เพียง 40% ที่เหลือเนี่ยเป็นลักษณะของการประปาชุมชนนะครับหรือว่าขุดบ่อบาดาลก็ยังมีโอกาสอีก 60% ที่จะเข้ามา ดูแลในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งซูเปอร์เนี่ยมีการดำเนินการอยู่ 6 แห่งก็คือที่ชลบุรีสมุทรสาคร ภูเก็ตอีก 4 แห่งนะครับแล้วก็มีอีกหลายโครงการที่กำลังดำเนินการตั้งใจจะมีรายได้ในธุรกิจ น้ำดิบน้ำประปาเนี่ยอยู่ที่ระดับ 1,000 ล้านบาทต่อปีในอีก 3 ปีข้างหน้านะครับถ้าธุรกิจสามารถเป็นไปได้ตามที่วางไว้เนี่ยแล้วโครงการต่างๆมีความชัดเจนขึ้นเนี่ยก็บริษัทก็จะมีกำลังการผลิตเพิ่มสูงขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ต้องติดตามนโยบายจากภาครัฐในการส่งเสริมพลังงานทดแทนที่จะเกิดขึ้นเช่นเรื่องของโรงไฟฟ้าชุมชนเป็นต้นนะครับบริษัทก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้า พลังงานทดแทนที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานขยะรวมถึงธุรกิจสัมปทานต่างๆที่เป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับก็อันนี้ก็เป็น ข้อมูลจากคุณจอมทรัพย์โลจายะประธานกรรมการบริษัทของซุปเปอร์นะครับ ตัวซุปเปอร์เองเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นผู้นำด้านธุรกิจพลังงานผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนประเภทแสงอาทิตย์ขยะแล้วก็ลมทั้งในประเทศแล้วก็ภูมิภาคอาเซียนนะครับ ก็ตั้งเป้าหมายในการประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในลักษณะของ Holding Company นะครับแล้วก็ทำธุรกิจตามที่ได้ระบุไว้ในวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ มุ่งที่จะ ดำเนินการทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพตั้งแต่การจัดหาที่ดิน ยื่นขอรับใบอนุญาตต่างๆรวมถึงขั้นตอนการผลิตนะครับแล้วก็สร้างรายได้ที่มั่นคงในระยะยาวและมีความเสี่ยงต่ำรวมถึงการพัฒนาด้านบุคลากรแล้วก็ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้บริษัทมีความการเติบโตที่ยั่งยืนนะครับทีนี้มาดูภาพรวมของธุรกิจของซูเปอร์นะครับตัวซูเปอร์เองเนี่ย เดิมทีเนี่ยชื่อว่าบริษัทซูเปอร์บล็อกจำกัดมหาชนนะครับซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2537 นะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยทางซูเปอร์เองเนี่ยมามีการเปลี่ยนมือนะครับแล้วก็ ในปี 2561 เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทซูเปอร์เอเนจีคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับธุรกิจที่เปลี่ยนไปแล้วก็ มีการขายธุรกิจเก่าก็คือธุรกิจผลิตอิฐมวลเบาออกไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยธุรกิจของบริษัทก็ประกอบด้วยทั้งหมด 5 ธุรกิจนะครับก็ได้แก่ธุรกิจ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานขยะธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานลมธุรกิจจำหน่ายน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็สุดท้ายคือธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับรูปแบบของบริษัทก็เป็น รูปแบบของ Holding Company นะครับ ซูเปอร์เนี่ยก็ มี ธุรกิจแยกไปตามบริษัทย่อย ต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ ทั้งหมด 5 บริษัทนะครับก็แบ่งไปเลยครับโซล่านะครับ Earth Solar Energy Earth Energy Wind Energy นะครับ Super Water แล้วก็ Open Technology ก็แยกกันไปตาม ธุรกิจนะครับในมุมของ ธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยยังแยกย่อยได้อีกเป็น2ธุรกิจนะครับก็คือ อันแรกก็คือธุรกิจการให้บริการด้านการปฏิบัติการดูแลบำรุงโรงไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นในรูปแบบของ การให้บริการนะครับซึ่งเพราะว่าตัวซูเปอร์เองเนี่ยก็ต้องมีการให้บริการให้กับโครงการของบริษัทย่อยที่ตัวซูเปอร์เข้าไปถือ เป็นผู้ถือหุ้นอยู่แล้วนะครับก็เริ่มต้นก็คือธุรกิจแรกเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าคือเป็นธุรกิจการให้บริการนะครับดูแลเรื่องสถานีไฟฟ้าสายส่งเป็นต้นดูแลโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นต้นนะครับแล้วก็มาถึงอีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจการจัดการผลิตและจัดจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากโรงงาน พลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็คือธุรกิจ Solar Energy นั่นเองแบ่งเป็นธุรกิจในประเทศไทยนะครับก็ ทำธุรกิจก็คือรูปแบบก็คือการเข้าไปลงทุนใน โรงไฟฟ้านะครับที่ผลิตจากพลังงานแสงอาทิตย์มีอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานมีการคำนึงถึงประสิทธิภาพแล้วก็ความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับโดยโครงการก็มีอายุสัญญาประมาณ 25 ปีนะครับแล้วก็ทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับตอนนี้เนี่ย ภายใต้กลุ่มบริษัทเนี่ยมีการเปิด ดำเนินการเชิงพาณิชย์เนี่ยรวม100โครงการ563เมกะวัตต์นะครับเป็นกลุ่มโครงการในระบบ Adder 8 บาทเนี่ย4โครงการกำลังการผลิต7เมกะวัตต์ โครงการระบบ Adder 6บาท50สตางค์เนี่ยมี2โครงการ 5.95 เมกะวัตต์ กลุ่มโครงการระบบ Feed in Tariff นะครับ5บาท66สตางค์เนี่ยมี88โครงการกำลังการผลิตรวม 522.65 เมกะวัตต์แล้วก็โครงการระบบ Feed in Tariff 4.12 บาทรวม6โครงการนะครับกำลังการผลิตรวม28เมกะวัตต์นะครับก็ มีโครงการกระจายไปตามบริษัทย่อยทั้งหมด33บริษัทนะครับในประเทศไทยนะครับรวม100โครงการ563เมกะวัตต์นะครับโดยในปี62ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการจัดตั้งกองทุน Super EIF นะครับก็ได้มีการโอนรายได้จากการจำหน่ายไฟฟ้าเนี่ย ไปทั้งหมด 2บริษัทนะครับก็เอาไปรวมไว้ในตัว โซล่า Super EIF นะครับจำนวน19โครงการ118เมกะวัตต์นะครับก็ไปอยู่ในตัว Super EIF เพราะฉะนั้น19โครงการนี้ก็จะไม่ได้เอามารวมในงบของบริษัทตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปี62เป็นต้นมานะครับทีนี้ในเวียดนามนะครับโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ของโซล่าเนี่ยมีของซูเปอร์เนี่ยขออภัยนะครับซูเปอร์มีทั้งหมด4โครงการนะครับรวม186เมกะวัตต์นะครับก็ตอนนี้มีอยู่4ที่นะครับ4ที่186เมกะวัตต์เดี๋ยวต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตัว ธุรกิจของตัวซูเปอร์เนี่ยถ้าอย่างในประเทศไทยเนี่ยก็โครงการแต่ละโครงการที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเนี่ยส่วนมากจะไปสิ้นสุดนะครับก็จะอยู่ในช่วงปี 2583 จนถึง 2587 นะครับก็ยังอีกกว่า 20 ปีนะครับซูเปอร์ก็เพิ่งเริ่มจะ รับรู้รายได้ในส่วนของ ตัว ธุรกิจเหล่านี้เข้ามาคือเพิ่งมาเติบโตในช่วง 2-3 ปีหลังนี่เองนะครับแล้วก็ธุรกิจยังยืดยาวไปอีกกว่า 20 ปีส่วนในของทางฝั่งเวียดนามเนี่ยจะมีระยะเวลาการขายไฟฟ้าเนี่ย 20 ปีนะครับโดยที่เริ่ม รับรู้รายได้มาตั้งแต่ปี 2562 เป็นหลักนะครับสำหรับธุรกิจในเวียดนามจำนวน 186 เมกะวัตต์นะครับทั้งหมดนี้ก็ เป็น ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของกระแสเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีธุรกิจผลิตและจัดจำหน่าย กระแสไฟฟ้าจากธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะครับก็ มี โครงการที่ดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว1โครงการนะครับจำนวน9เมกะวัตต์ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็กำลังดำเนินการอีก2โครงการรวม15เมกะวัตต์ที่พิจิตรแล้วก็หนองคายนะครับแล้วก็ยังเตรียมที่จะดำเนินการอีก3โครงการที่นนทบุรีเพชรบุรีแล้วก็นครศรีธรรมราชรวม48เมกะวัตต์นะครับก็ บริษัทก็ให้ ความเห็นว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากขยะเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมพลังงานมากขึ้นนะครับเนื่องจากความพยายามในการแก้ไขปัญหาขยะนะครับโดยจะนำขยะมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะครับบริษัทก็เห็นความสำคัญนะครับก็เข้าลงทุนแล้วก็พัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวข้องเช่นการลงทุนในบ่อขยะลงทุนในเรื่องของการลงคัดแยกนะครับเพื่อผลิตไอตัวเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ ลงทุนในเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็ตรวจนับวัตถุดิบนะครับแล้วก็การสร้าง โรงไฟฟ้าเป็นต้นนะครับก็ นี่ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับก็คือผ่านไปก็คือมีธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์พลังงาน ขยะนะครับถัดมาก็จะเป็นธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานลมนะครับก็ผ่านบริษัท Super Wind Energy นะครับก็ ผลิตและก็จัดจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานลมเป็นหลักนะครับโดยตอนนี้เนี่ยก็มีการเข้าไปลงทุนในโครงการพลังงานลมในเวียดนามนะครับก็เป็นโครงการ offshore นะครับของเวียดนามเนี่ย171เมกะวัตต์แล้วก็ onshore บนพื้นดินนะครับ250เมกะวัตต์รวม4โครงการนะครับแล้วก็ ตัวโครงการเหล่านี้เนี่ยคาดว่าจะดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในปี 2564 นะครับ แล้วก็ ตัวความการดำเนินการในธุรกิจเนี่ยก็เชื่อว่าจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งและก็ศักยภาพให้กับบริษัทใน การสร้างรายได้ในอนาคตด้วยนะครับเพราะว่าความต้องการใช้พลังงานในประเทศเวียดนามเนี่ยก็มีมากขึ้นการที่ไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับสิทธิประโยชน์ในการลงทุนธุรกิจพลังงานจากรัฐบาลเวียดนามด้วยนะครับทั้งเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของสิทธิประโยชน์ด้านภาษีแล้วก็สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับโครงการในเวียดนามเนี่ยก็ มีรออยู่เนี่ยกว่า300เมกะวัตต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยบริษัทก็ มีธุรกิจที่ค่อนข้างจะ มีการเติบโตนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับในไทยเนี่ยที่รันอยู่เนี่ยก็คือ100โครงการ563เมกะวัตต์นะครับแล้วก็ ที่ต่างประเทศเนี่ยก็ อีก286เมกะวัตต์รวมทั้งหมดเนี่ย859เมกะวัตต์นั่นเองนะครับทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศพลังงานแสงอาทิตย์ต่างประเทศแล้วก็พลังงานความร้อนจากขยะนะครับส่วนตัวพลังงานลมยังไม่ได้มีการ ดำเนินการเชิงพาณิชย์แต่ว่าตอนนี้ก็คือรออยู่นะครับรออยู่ในเฟสต่างๆเนี่ยกว่า400เมกะวัตต์นั่นเองนะครับ ในส่วนของ ตัว บริษัทของ ซูเปอร์เนี่ยนอกเหนือจากธุรกิจด้านการผลิต พลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีธุรกิจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นนัยสำคัญมากนักนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันก็มีบริษัทที่ทำธุรกิจในแง่ของงานพัฒนาแล้วก็วางระบบสารสนเทศด้านการบำรุงรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จัดหาบุคลากรแล้วก็งานบริหารงานให้คำปรึกษาทางธุรกิจนะครับก็ เน้นธุรกิจในรูปแบบที่เอื้ออำนวยให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มเป็นหลักนะครับตั้งแต่การคัดสรรผลิตภัณฑ์การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านเทคโนโลยีที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ให้บริการในแง่ของ การ เข้าไปดูแลในเรื่องของการเอาท์ซอร์สให้กับลูกค้าเป็นต้นดูแลเรื่องการบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ให้การบริการต่างๆไปให้เป็นไปอย่างคล่องตัวนะครับสุดท้ายก็คือ อีกธุรกิจหนึ่งที่ได้มีการพูดถึงนะครับก็คือธุรกิจด้านการผลิตและก็จัดจำหน่ายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับในปี 2562เนี่ยบริษัทได้ไปซื้อหุ้นของบริษัทชื่อว่า บริษัทซูเปอร์วอเตอร์นะครับซึ่ง ผลิตและก็จำหน่ายน้ำประปาจากกลุ่มผู้ถือหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ ทำธุรกิจก็คือมีธุรกิจก็คือการจัดหาและจำหน่ายน้ำดิบนะครับแล้วก็ผลิตและก็จำหน่ายน้ำเพื่ออุตสาหกรรมแล้วก็ผลิตและจำหน่าย น้ำประปานะครับโดย มีธุรกิจอยู่4ที่ นะครับ ก็คือ ขายให้กับ1ก็คือให้กับทางอมตะนะครับ2ก็คือขายให้อยู่ในอำเภอ ชัยมงคลนะครับแล้วก็ ที่สมุทรสาครนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือที่ภูเก็ตนะครับรวมทั้งหมด6โครงการนะครับก็ วิธีการก็คือรูปแบบก็คือจะมีการจำหน่ายน้ำเพื่อการ อุปโภคบริโภคให้กับตัวอุตสาหกรรมนะครับให้กับ ชุมชนนะครับแล้วก็ให้กับการประปาส่วนภูมิภาคนะครับเพื่อที่จะให้สามารถนำน้ำไป ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคได้นะครับก็คาดหวังว่าจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เข้ามาเป็น ตัว ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับบริษัทนะครับในส่วนของการที่จัดจำหน่ายให้กับทางอมตะแล้วก็ อบต.ชัยมงคลเนี่ยก็คืออายุก็คือ25ปีกับ30ปีนะครับแต่ว่าถ้าที่สมุทรสาครกับที่ภูเก็ตเนี่ยก็เป็นสัญญาระยะสั้น2ปีกับ5ปีนะครับ ก็เป็นธุรกิจใหม่ที่มีเข้ามานะครับในส่วนของ ธุรกิจในอนาคตนะครับบริษัทก็ยังมองหาโอกาสที่จะขยายการลงทุนใหม่ๆนะครับโดยคาดหวังว่าจะมีการ จำหน่ายไฟฟ้าเนี่ยได้ระดับถึง 1,300 ถึง 2,000 เมกะวัตต์ใน 3-5 ปีข้างหน้านะครับในธุรกิจโรงไฟฟ้าทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ และก็พลังงานลมเพื่อให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะกระจายสัดส่วนรายได้ต่างๆให้มีองค์ประกอบจากพลังงานทดแทนทุกๆประเภทนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการกระจายไปในภูมิภาคของ ประเทศ CLMV นะครับซึ่งมีการเจริญเติบโต ค่อนข้างสูงแล้วก็มีความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่ม มากขึ้นทุกปีนะครับก็นี่ก็เป็นภาพรวมของธุรกิจของ ตัวซูเปอร์นะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเอาโครงการที่ยังรออยู่นะครับรออยู่เอาที่กำลังอยู่การดำเนินการก่อสร้างเลยเนี่ยก็ยัง มีในประเทศนะครับถ้าเป็นในประเทศเนี่ยก็ยังมีอยู่อีกกว่า76 เมกะวัตต์นะครับที่ รออยู่สำหรับตัว ซูเปอร์นั่นเองนะครับภาพรวมก็มีทั้งหมด6ธุรกิจนะครับสำหรับ ตัวซูเปอร์นะครับได้แก่ธุรกิจเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับทั้งไฟฟ้าพลังงาน แสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานขยะนะครับ ธุรกิจเทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจน้ำนั่นเองมี5ธุรกิจนะครับแล้วก็ ในส่วนของรายได้มาดูในส่วนของ รายได้ของบริษัทกันบ้างนะครับ ตัวซูเปอร์เองเนี่ยเอาในช่วงปี 60 61 62 ที่ผ่านมานะครับ ก็รายได้ของบริษัทเนี่ยก็ขยับเติบโตขึ้นต่อเนื่องนะครับจากระดับ 5,700 ในปี 2560 มาเป็น 5,800 ในปี 61 แล้วก็ปี 62 นี่อยู่ที่ 7,700 นะครับแต่ว่าในปี 62 นี่ก็มีเรื่องของการขายสินทรัพย์เข้ากองทุนด้วยนะครับในส่วนของครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยของปี 63 เนี่ย ยอดขายของซูเปอร์เนี่ยอยู่ที่ระดับ 3,500 ล้านบาทก็เติบโตขึ้นกว่าครึ่งปีของปี 62 ที่อยู่ 3,200 ล้านบาทนะครับในส่วนของกำไรเนี่ยครึ่งปี 63 เนี่ยทำได้ 866 ล้านบาทนะครับเติบโตขึ้น จากครึ่งปีปี 62 ที่ระดับ 685 ล้านบาทนะครับแล้วก็ถ้าดูระดับตรงนี้เนี่ยการที่บริษัททำรายได้กำไรครึ่งปีระดับ 866 ล้านบาทเนี่ยถ้าเต็มปีเนี่ยก็จะได้ระดับ 1,700 ล้านบาทนะครับก็ถือว่า อาจจะ drop ลงจากในช่วงของปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วมีกำไรพิเศษแต่ว่าก็ถือว่า ผลงานก็ออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโดยราคาล่าสุดของหุ้นซูเปอร์เนี่ยอยู่ที่ 87 สตางค์นะครับถ้าคิดเป็นค่า PE นะครับเปรียบเทียบกับผล กำไรของบริษัทซึ่งมีเรื่องของ EPS เนี่ยอยู่ที่ระดับ 7 สตางค์ 7-8 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยก็มีค่า PE อยู่ที่ระดับ 10 เท่าต้นๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว Market Cap ปัจจุบันอยู่ 23,000 ล้านบาทถ้าเปรียบเทียบกับกำไรปีละระดับ พันกว่าล้านบาทเนี่ยก็ถือว่ามีค่า PE อยู่ ระดับ 10 ต้นๆนั่นเองนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับตัวซูเปอร์มีหลายท่านสนใจนะครับบางทีอาจจะนึกว่ามีแต่ธุรกิจ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆแล้วมีพลังงานลมแล้วก็มีพลังงานขยะด้วยแต่ว่าสัดส่วนอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับสำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานขยะส่วนพลังงานลมเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเข้ามาอีก มากทีเดียวนะครับจากปัจจุบันที่บริษัทมี800กว่าเมกะวัตต์เนี่ยถ้าได้พลังงานลมเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาอีก400เมกะวัตต์นะครับแต่ว่าต้องรอปี64นะครับการที่เข้ามาอีก400เมกะวัตต์นั่นหมายความว่าการเติบโตของ รายได้การเติบโตของกำไรก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับการที่เป็นบริษัทไฟฟ้าแล้วมีโครงการที่รอเข้ามาอยู่ในอนาคตเนี่ยก็อย่างน้อยก็คือทำให้ตัวบริษัทเองก็สามารถที่จะ มีความไว้วางใจในแง่ของผลการดำเนินงานได้มากขึ้นนะครับก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตัวหุ้นซูเปอร์นะครับว่าเขาทำอะไรแล้วธุรกิจของเขามีอะไรบ้างเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านใน วันนี้นะครับก็เอาไปติดตามดูกันสำหรับข้อมูลสำหรับตัวหุ้นซูเปอร์บริษัทซูเปอร์เอเนจีคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ